ค่านู่นค่านี่แต่มันไม่มีใบเสร็จแล้วจะเบิกอย่างไง แล้วมากุเรื่องว่าเงินหาย1,000 US ดอลลาร์เดี๋ยวจะเอาให้ดูที่มันเขียน น้ำพริกไม่เสียหลายนะคนกดน้ำพริกก่อนเร็วยังไงน้ำพริกมันก็กินได้มีอย.ด้วย6 เดือนทุกคนไปกระหน่ำกดเร็วเนี่ยน้ำพริกน้ำพริกเร็วๆ343แล้วเร็วทุกคนกระหน่ำกดกันหน่อยเร็วทุกคน ใครอยากหน้าขาวหน้าใสตะกร้า2นะทุกคนตะกร้า2หน้าขาวหน้าใสชัดเจนเลยทุกคนข้ามคืนเห็นชัดเจนเลยครับเห็นผลชัดเจน รีบกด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 รวยจริงไหมไม่รู้ไม่เคยไปถึงบ้านเขา นะครับเพราะบ้านเขาไม่ได้อยู่เดลี บ้านเขาไม่ได้อยู่เดลีไม่รู้เหมือนกัน จะรวยไม่รวยผมไม่รู้ว่าคนรวยหลายคนก็อาจจะนิสัยไม่ดีก็ได้แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราเจอคือเรารับไม่ได้ เรารับไม่ได้ คนไม่ให้ความเคารพเลยไม่ให้ความเคารพแม้กระทั่งคุณเทเรซ่าไม่ให้ความเคารพผม คุณเทเรซ่าก็บ่นไปเช็คด้วยกันก็แบบอะไรก็ไม่รู้ เป็นคนที่ attitude ตลก ทุกคนเร็วๆ ผิดหวังทุกคนผิดหวังหมดแหละใครจะไม่ผิดหวัง ทุกคนไปกดน้ำพริกให้หน่อยเร็วๆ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 ขออีก20กระปุกได้ไหม20กระปุกได้ไหมครับ ทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็ว ทุกคนเอานี้ เซรั่มทองคำไปเซรั่มทองคำเซรั่มทองคำจะหมดแล้ว เซรั่มทองคำ3ขวด180 1ขวดใช้ได้1 เดือนครึ่งไปทุกคนหน้าขาวใส ตึงหน้าอ่อนวัยหน้าดูเด็กผิวหน้าดูแบบเยาว์วัยผิวหน้าดูเด็กโกงอายุเลยทุกคน5 4 3 2 1ไปกดลองใช้ดู ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่พาราเบนไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่แอลกอฮอล์นะทุกคน ไปกดเลยครับไปกดตอนนี้ก็เร็วให้ราคาพิเศษสำหรับแฟนคลับที่ support นะขอบคุณนะครับ เร็วๆ1ชุด3ขวด ทุกคนอยากให้ลองทาทั่วหน้ารอบดวงตาทาคอทาหลังมือได้หมดเลยนะครับ CJ ต้องมาไทยครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ เร็วทุกคนเร็วๆไปอุดหนุนได้เลยนะครับไม่ผิดหวังตัวนี้ถ้าไม่ดีเอามาคืนเดี๋ยวให้เงินคืนครบเลย นะครับอย่าไม่มั่นใจเพราะว่าราคามันถูกนะเพราะผมต้องการช่วยทุกคนประหยัด ของคุณภาพดีแต่ราคาโคตรถูกขายต่ำกว่าทุนนะครับ
ตอนเช้า
ไปกดได้เลย
ความรู้สึกที่
ไปกดได้เลย
มีใจการไป
ไปกดได้เลยครับไม่มีผิดหวังแน่นอน 1,000,000%นะครับ
หา
เร็ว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 ทุกคน เซรั่มทองคำแท้จากสวิตเซอร์แลนด์ผมให้20ขวดครับไป20ชุด20ชุดผมจะลงละ20ชุดทุกคนขอบคุณทุกคนที่เมตตานะ เร็วๆ ใครอ่ะ Papa said Rachel she like that her lost her money 1,000 she not respect Teresa and also Papa yes She did, but we don't know exactly she has money or not. She never show money to everyone. She don't leave the money with my staff. She don't leave the money with me, with my organization. But someday she said she lost money. How can I believe her? No one believe her. She joking us. If she want money, she just like she should say, "Okay, Miss Teresa, I don't have money enough at this moment to go back India. Can I borrow you?" Something like that. ทุกคนเร็วๆครับ ทุกคนเร็วๆมา เร็วๆครับเร็วๆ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 อีก12ชุดสุดท้ายเร็ว12ชุดสุดท้ายสำหรับเซรั่มทองคำแท้นะ ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกว่าเงินหาย1,000ใครจะเชื่อ ทุกคนคิดดูสิใครจะเชื่อ พฤติกรรมแบบนี้ไม่มีใครเชื่อหรอก แล้วเราก็ไม่เคยเห็นเขาเอาเงินมา1,000ไหนยังเงิน ถ้าเอาเงินมาฝากเราเราจะรับผิดชอบก็ไม่เห็นพูดเรื่องเงิน อยู่ๆพอจะออกจากบ้าน บอกว่าฉันจะบอกอะไรเธอเงินฉันหายไป1,000เอ้าเหรอ แล้วฉันจะเชื่อเธอดีไหมเนี่ย หรือเธอใส่ร้ายคนอื่นหรือเปล่า หรือเธอต้องการเงินเพิ่ม เธอเล่นมุกเงินหายหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะมันไม่เคยมีที่มาของเงินไง เออ มันไม่มีที่มาของเงินไงทุกคน ไปกดก่อนไงพอมันไม่มีที่มาของเงินแล้วฉันจะเชื่อเธอได้ไง เพราะทุกอย่างที่เธอพูดมามันไม่น่าเชื่อถือมาหลายเรื่องแล้วไง เข้าใจปะ เข้าใจปะพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออ ทุกคนไปกดเซรั่ม ทองคำแท้ กดแล้วชำระเลยหรือปลายทางก็ได้ แก้ทุกปัญหาผิวหน้าดำหน้าคล้ำหน้าหมองหน้าเหี่ยว มันจะตึงขาวใส โกงอายุทันทีไปทุกคนกดเลยนะ โอกาสพิเศษทุกคน ไปเดี๋ยว8ชุดสุดท้ายแล้ว แบตก็จะหมดเร็วทุกคน8ชุดสุดท้าย740แล้วเร็วกดให้ได้750เร็วทุกคน ไปเร็ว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 เอาปักหมุดแล้วตะกร้าหนึ่งเร็วทุกคน5 4 3 2 1เร็ว กดให้ได้800เร็ว5 4 3 2 1กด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 แล้วชำระด้วยทุกคน ขอให้ทุกคนที่กดนะ จงมีผิวหน้าที่ดีเป็นใบเบิกทางร่ำรวยทุกคนนะ อย่าเจออุปสรรคปัญหาเหมือนที่เราเจอนะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆ สบายๆ ไม่ต้องมี อุปสรรคปัญหานะครับ ไปครับ5 4 3 2 1ครับไป เร็ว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  บอสคะควีนคนต่อไปคือใคร ก็ แน่นอนอยู่แล้วก็ CJ ฮะ บอกตรงๆนะ ถูกชะตา CJ มาตั้งแต่แรก แต่ต้องเลือกเรเชลเพราะว่าแฟนคลับก็ชอบแล้วพูดถึงความสวยณวันนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาสวย เขาสวย ทุกคนรีบไปกดครับไปเร็วๆขออีก12ออเดอร์12ชุดสุดท้ายเร็วเซรั่มทองคำแท้769แล้วเร็วใครกดคนที่800คนนั้นโชคดีที่สุดไปเร็วรีบไปกดครับเร็ว เซรั่มทองคำแท้คาเวียร์และ B3 จากสวิตทั้งหมดเลย3ตัวนี้ทำให้หน้าใสหน้าขาวแก้ปัญหาหน้าดำหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าเป็นผื่นหน้าเป็นสิวหน้าเป็นแผลหลุมสิวนะทุกคนเร็วๆกดแล้วชำระด้วยนะครับเร็วกดแล้วชำระด้วยเร็วเร็วกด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 เหลือ8ชุดละ หมด8ชุดแล้วไม่มีแล้วนะทุกคน เร็ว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 800แล้วทุกคนคนที่กด800ฮอต800ทุกคนอาบังส่ง MU เอาไงต่อบอส อ๋อถ้าเกิดไม่ได้ชำระหรือชำระไม่หมดอ่ะไม่ให้อยู่แล้วครับปีนี้แต่เขาชำระแล้วให้เขาไปเถอะครับ ให้เขาไปเถอะปีนี้ ให้เขาไป ให้เขาไป ทุกคนเร็ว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  ทุกคนครับเร็วครับ ทุกคนเร็วครับเร็ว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 816แล้วทุกคนใครยังไม่ชำระชำระด้วยนะทุกคนนะ5 4 3 2 1โอกาสสุดท้ายแล้วครับมา กดเลยครับกดเลยครับ กดเลยนะครับเซรั่มทองคำแท้จากสวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวช่วยแก้ปัญหาหน้าดำฝ้ากระจุดด่างดำนะครับให้หายนะครับหายจริงๆครับแล้วหน้าก็จะตึงใสขาว ดูอ่อนวัยนะฮะน่าจะโกงอายุเลยทุกคนเร็วๆกดก่อนอีก7ชุดสุดท้ายแล้วครับ อีก7ชุดสุดท้าย825แล้วเร็วทุกคนรีบกดใครจะกดคนที่900นะเร็วทุกคนกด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  กดก่อนครับเร็วมัวแต่ไปคุยเรื่องนั้นยังไม่ได้ขายของเร็วทุกคนกดก่อนเร็ว5 4 3 2 1กด3วันติดแล้วนะบอสขอบคุณนะครับคุณพิชยพงศ์ขอบคุณมากในน้ำใจครับอุดหนุนหน่อยครับ ทุกการอุดหนุนวันนี้ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ขอบคุณมาก กดเร็วกดเร็วแบตจะหมดครับ1 2 3ทุกคนครับเร็วใครต้องการผิวหน้าใสๆขาวๆดูอ่อนวัยใช้เลยนะครับทองคำคาเวียร์ B3 ทุกอย่างแท้จากสวิสครับ